姐姐
ณใจกลางมหาสมุทรที่ตั้งของวัดจินซานเซียวไปหรือว่านางพญางูขาวเธอได้เดินทางมาช่วยสามีของเธอส่วนเซียวชิงน้องสาวเธอก็ได้ตามพี่สาวมาด้วยความเป็นห่วงทั้งสองได้เสกคลื่นยักษ์ขนาดมหึมาแล้วฟาดถล่มลงไปที่วัดจินซานโดยมีนักบวชฟาไห่ผู้มีพลังที่แก่กล้าคอยป้องกันวัดจินซานอยู่ในขณะที่คลื่นยักษ์กำลังถล่มวัดฟาไห่เขาก็ได้ร่ายคาถาพร้อมกับแผ่จีวรวิเศษไปปะทะกับคลื่นยักษ์แรงปะทะทำให้เกิดการระเบิดปีศาจสองพี่น้องโดนแรงระเบิดจึงกระเด็นไปตกที่เกาะฟาไห่ไม่รอช้าเขาได้ทำการเสกหอคอยเล่ยเฟิงเพื่อทำการดูดและกักขังจอมปีศาจแต่เสี่ยวไปเธอก็ได้ใช้ปิ่นหยกทำการต้านพลังของฟาไห่แต่ทันใดนั้นปิ่นหยกก็แตกสลายพร้อมกับดูดเสี่ยวไปเข้าไปแต่เสี่ยวชิงก็ได้ดึงแขนเสี่ยวไปไว้แต่เสี่ยวไปก็ได้บอกกับเสี่ยวชิงว่าเธอต้องมีชีวิตอยู่ต่อพร้อมกับฝากลูกของเธอให้กับน้องสาวไว้พอพูดเสร็จร่างของเธอก็ค่อยๆถูกดูดเข้าไปในหอคอยและเธอก็ยังทิ้งที่มัดผมไว้หนึ่งเส้นหลังจากนั้นฟาไห่ก็ได้มาบอกเสี่ยวชิงว่าข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าให้เจ้ารีบหนีไปและเสี่ยวชิงเธอก็ได้ต่อว่าสามีของเสี่ยวไปนะครับว่าเจ้าเป็นคนที่ไร้ประโยชน์พร้อมกับยื่นลูกให้เขาเธอได้ยืนขึ้นแล้วบอกว่าฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะฆ่าไอ้หลวงจีนนี่พูดเสร็จเธอก็วิ่งกระโจนเข้าไปหาหลวงจีนฟาไห่ทันทีหลวงจีนฟาไห่ได้สะกดเธอไว้ด้วยอาคมและฟาไห่ก็ยังได้เสกนกฟีนิกซ์พร้อมสั่งให้มันพุ่งกระโจนใส่ร่างของเสี่ยวชิงตามจริงแล้วเสี่ยวชิงเธอต้องเสียชีวิตและไปเกิดในชาติภพใหม่แต่ความแค้นของเธอนั้นมีมากเกินเธอได้กำที่มัดผมของพี่สาวไว้แน่นพร้อมกับสายตาที่อาฆาตแค้นทำเอาหลวงจีนฟาไห่นั้นต้องตกตะลึงเพราะร่างของเธอนั้นถูกดูดเข้าไปในอีกหนึ่งมิติ